สวัสดีครับเพื่อนๆครับเอ็ม Roilee Channel ครับกับที่พักราคาหลักร้อยครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองครับจังหวัดอุทัยธานีครับดีผ่านมานะครับแล้วก็มาพักรถโรงแรมนี้นะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับทำรีวิวนะครับแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เดินทางมาท่องเที่ยวนะครับหรือว่าจะเดินทางผ่านมาที่จังหวัดอุทัยแล้วเหนื่อยอยากพักรถนะครับตรงนี้เป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่แนะนำนะครับก็เช่นเคยครับเพื่อนๆครับที่จอดรถนะครับจะอยู่ติดข้างห้องเลยนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในห้องพักนะครับเพื่อนๆครับห้องพักตรงนี้นะครับจะออกแนวแบบว่า เก๋ๆนิดนึงนะครับแต่ห้องก็ไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ก็ไม่ได้แคบนะครับก็กำลังดีผมว่านะครับผมมาที่อุทัยทีไรนะครับก็จะมาพักโรงแรมนี้ตลอดนะครับที่นี่นะครับจะอยู่ห้องต่อคืนนะครับก็คือ500 บาทครับที่ปลายฟ้ารีสอร์ทเนี่ยนะครับเขาจะมีทั้งที่อุทัยและก็ที่ชัยนาทด้วยนะครับที่ชัยนาทเนี่ยนะครับก็จะมีอาหารเช้านะครับแต่ที่อุทัยเนี่ยจะไม่มีอาหารเช้านะครับอันนี้เป็นบรรยากาศภายในห้องนะครับ ห้องพักเมื่อก่อนนะเพื่อนๆตรงนี้นะจะเป็นพวกเครื่องเล่นด้วยนะ ตอนนี้มีทีวีนะครับ โซฟาที่นอนนะครับห้องก็เก๋ไก๋นะครับสไตล์มินิมอลนะครับ เป็นห้องพักสำหรับนักเดินทางนะครับเพื่อนๆครับที่เดินทางมาไม่ว่าจะเดินทางผ่านนะครับมาพักรถนะครับผมแนะนำที่นี่นะครับเพราะว่าผมมาพักที่นี่บ่อยมากนะครับเราไปดูในห้องน้ำนะครับห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับเพื่อนๆนะครับ มีพัดลมดูดอากาศข้างบนนะครับ น้ำแรงนะครับไม่ต้องเปิดหรอกผมรู้นะครับ <laughs> ครับผมเพราะว่าผมคืออุทัยเนี่ยอุทัยชัยนาทเนี่ยผมผ่านบ่อยนะครับผมก็จะมาจอดพักรถนะครับ และนี่คือบริเวณภายในห้องนะครับ มันเย็นสบายครับเพื่อนๆมันเย็นสบายดีแต่ที่ผมชอบของที่ปลายฟ้าคืออันนี้ครับเพื่อนๆครับ ตรงบริเวณหน้าห้องนะครับมันจะมีระเบียงให้เรานั่งทานข้าวทำงานสูบบุหรี่อะไรก็แล้วแต่ feel เลยนะครับแต่ถ้าอันนี้คือผมอยู่ที่อุทัยนะแต่ถ้าเป็นปลายฟ้าที่ชัยนาทนะครับเพื่อนๆตรงเนี้ยนะครับ จะไม่มีนะครับ สุดลูกหูลูกตาไปเนี่ยจะเป็น ทุ่งนานะครับยาวๆเลยนะครับยังไงถ้าผมมีโอกาสนะครับเดินทางไปที่ไหนนะครับจะมาแนะนำโรงแรมพักรถเพื่อนๆอีกเยอะๆนะครับพอดีผมไปทำคลิปลานกลางเต็นท์ที่หุบป่าตาดมาครับแล้วก็เลยถือโอกาสนะครับจะเดินทางเนี่ยก็เลยมาพักรถที่นี่ก่อนนะครับ ปลายฟ้ารีสอร์ทนะครับยังไงเพื่อนๆนะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ M100 Lee Channel ครับกับตรงนี้ครับที่พักราคาหลักร้อยวันนี้เดี๋ยวผมขอทิ้งร่างก่อนไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเลยครับผมสวัสดีครับ